ประวัติตลาดท่าเรือคลองคาง จังหวัดนครสวรรค์ จุดเริ่มต้นของตลาดท่าเรือคลองคาง เริ่มจากแนวคิดของพระปลัดสุทัศน์ ธมฺมธีโป เจ้าอาวาสวัดคลองคาง ที่มีความประสงค์จะให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีพื้นที่ในการทำอาชีพ ประจวบเหมาะกับพื้นที่เดิมเป็นท่าเรือเก่าที่อยู่คู่กับวัดคลองคางมาตั้งแต่บรรพบุรุษ โดยบริเวณนั้นมีท่าเรือสองท่า คือ ท่าตาเรือง และท่าตาเชิง ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เกิดท่าเรือนางทองอยู่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท่า ประชาชนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงใช้เรือในการสัญจร บริเวณด้านข้างท่าเรือเป็นป่ารกร้าง หากแต่จะมีการแบ่งพื้นที่ในการปลูกผักบ้างเป็นครั้งคราว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้มีการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ โดยผู้ใหญ่บ้านบุญรอดผู้โพ แต่ก็ไม่ได้มีการใช้งานอย่างจริงจัง จึงทำให้อาคารเสื่อมโทรมลง หลังจากนั้นมีการสร้างสะพานนิมมานรดี ป้อมหนึ่งนครสวรรค์ขึ้น เพื่อให้สะดวกต่อการเดินทางมากยิ่งขึ้น และดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงทำให้ประชาชนในชุมชนเดินทางด้วยการข้ามสะพานแทนการเดินทางทางเรือจนถึงปัจจุบัน ต่อมาวัดคลองคางได้ร่วมวางแผนในการพัฒนากับสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาชุมชนเข้มแข็ง ตามรอยพระราชดำริ โดยเริ่มต้นจากการดำเนินการวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชนตำบลบึงเสนาทเพื่อค้นหาอัตลักษณ์ของชุมชน จากการดำเนินการดังกล่าวพบว่าจุดเด่นของบึงเสนาทคือการมีปลาเป็นจำนวนมาก มีการปลูกผักหลากหลายชนิด ตลอดจนวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชนเป็นท่าเรือ จึงทำให้เกิดความสนใจที่จะพลิกฟื้นท่าเรือให้เป็นตลาด และให้คนในชุมชนมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมเพื่อสร้างรายได้รวมถึงเสริมสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้แก่ชุมชน อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งคนในชุมชนต่างก็ให้ความร่วมมือในการปรับพื้นที่ อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และฟื้นฟูวิถีความเป็นท่าเรือ พัฒนาจนกลายเป็นตลาดท่าเรือคลองคางในปัจจุบัน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสกับการคงความเป็นเอกลักษณ์ของตลาดพื้นบ้านแห่งนี้ตลาดท่าเรือคลองคาง เปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง โดยได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ทั้งคนที่อาศัยอยู่ในชุมชน ชาวจังหวัดนครสวรรค์ รวมถึงคนที่อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้เคียง ตลาดท่าเรือคลองคาง มีการแบ่งโซน ออกเป็นโซนผักสีเขียว และโซนอาหาร ในตลาดมีการตกแต่งตลาดสไตล์เก่า คงความเป็นเอกลักษณ์ของท่าเรือ การที่ตลาดมีความน่าสนใจ เกิดจากการได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากพ่อค้าแม่ค้า ที่คัดสรรและพัฒนาสินค้าที่ดีมีคุณภาพ อาหารส่วนใหญ่จะยังคงความเป็นพื้นบ้าน นอกจากนี้ยังเน้นการใช้วัสดุใส่อาหารที่มาจากธรรมชาติ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ และเน้นบรรจุภัณฑ์ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นท่าเรือ เช่น ฉลอมเล็กที่จักสานเป็นรูปเรือ กระบอกน้ำที่ทำจากไม้ไผ่ เครื่องปั้นดินเผา ปัจจุบันหากใครเข้ามาในตลาดท่าเรือคลองคาง จะพบกับจุดถ่ายภาพ จุดเช็คอิน ที่สื่อถึงเอกลักษณ์ความเป็นท่าเรือ และสามารถเดินเลือกซื้ออาหาร ทั้งอาหารคาว อาหารหวาน มีขนมโบราณที่หารับประทานได้ยาก มาลิ้มลองรสชาติได้อย่างจุใจ จากนั้นสามารถหาที่นั่งเพื่อพักผ่อน และชมทิวทัศน์ที่สวยงามของแม่น้ำปิงได้ จุดที่นั่งมีให้บริการบริเวณหน้ารถเมล์เก่า บริเวณริมแม่น้ำ รวมถึงแพที่ลอยอยู่ริมแม่น้ำ ทำให้นักท่องเที่ยวได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ สัมผัสกับบรรยากาศสบายๆ มองสายน้ำไหลผ่านอย่างมีความสุข ฟังเสียงดนตรีเพราะๆ ทำให้เกิดความเพลิดเพลินไปกับครอบครัว เพื่อนๆ และคนที่รู้ใจ นอกจากนี้กิจกรรมที่ทำให้ตลาดท่าเรือคลองคาง แตกต่างจากตลาดทั่วไป คือ กิจกรรมสร้างความสามัคคีในตลาด ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที พ่อค้าแม่ค้าทุกร้านในตลาด จะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมารำวงร่วมกันบริเวณลานนั่งในตลาด เพื่อเป็นการผ่อนคลาย และเสริมสร้างทั้งความสุข และรอยยิ้มให้แก่นักท่องเที่ยวถ้ามีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองปากน้ำโพ อย่าลืมมาแวะเที่ยวที่ตลาดท่าเรือคลองคาง ตลาดเดียวจบ ครบทุกความสุข แชะ ช็อป ชิม ชิล อย่างแน่นอน